แกงลูดู โอ้โหนี่ครับนี่ปลาลูดูใครว่ามัน หัวลูดูครับ เอฟ ซี ก็วันนี้ข้าวครัวครับ เอฟ ซี นี่ครับอาหารมือ มื้อเที่ยงครับลูกเต้าตำตังไว้แล้วนะครับก็ปลาเค็ม ปลาเค็มแล้วก็ผักผักนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเปิดหม้อเลยข้างในหม้อมีไร โอ้โห แกงหัวลูดูครับ เอฟ ซี นี่หัวลูดูอืม นี่ครับหัวอือ FC อืม เป็นกัวลูดูครับ ปลาเค็มครับปลาเค็ม อืม กรอบครับปลาเค็มกรอบครับ อืมนี่ เดี๋ยว ปลาเค็ม พอ แตงแตง แตงปัดด้วยไข่ครับ แล้วก็ หัวลูดูครับ นี่ นะครับเงือก เดี๋ยวมากินพร้อมกันครับ อืม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเลยครับขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ข้าวมื้อเที่ยงครับ อัลฮัมดุลิลลาห์